สวัสดีค่ะโหรรีวิวห้าสิบเก้านะคะ วันนี้ก็มาถึงบทเรียนโหรนะคะ อี พี ที่สามสิบห้า ตอนที่สองนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับดาวฤกษ์ต่อนะคะ ดาวฤกษ์ ยี่สิบเจ็ด กลุ่มนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วตอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะถึง ตอนที่แล้วนะคะ จะเรียนอยู่ประมาณห้ากลุ่มนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะคะ ซึ่งจะเป็นจะมาต่อเกี่ยวกับ ดาวกลุ่มดาวฤกษ์กฤติกานะคะ หรือว่า กติกากฤติกา ส่วนใหญ่เขาจะอ่านกฤติกานะคะ ซึ่งการเรียนดาวฤกษ์นั้นจะเจาะเจาะเรื่องอาชีพนะคะ แล้วก็ความเขาเรียกว่านิสัยด้วยนะคะ นิสัยจริงๆ หรือว่านิสัยที่ความชอบนะคะ และอาชีพที่เรา จะเป็นเป็นการอาชีพที่เราจะประกอบ หรือว่ามีส่วนที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียน เรื่องต่อไปเลยนะคะ จะเป็นดาวฤกษ์กฤติกาหรือว่า เป็นบาทจะอยู่ที่บาทที่สองที่สามและที่สี่นะคะ ซึ่ง ดาวฤกษ์กฤติกาเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งตั้งแต่ จะองศาตั้งแต่ศูนย์องศาไปเลยนะคะ แล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดาวเป็นดาวเป็นเจ้าราศีนะคะ เพราะว่าอยู่ในเรือนพฤษภนะคะ ซึ่ง เขาบอกว่าตั้งแต่ศูนย์องศาในราศีพฤษภนะคะ ศุกร์เป็นเจ้าราศีแล้วก็อาทิตย์เป็นเจ้าฤกษ์นะคะ ซึ่งอาทิตย์เป็นเจ้าฤกษ์ เดี๋ยวนะคะ คือฤกษ์นี้นะคะ มันก็จะเป็น เขาบอกแล้วว่าอาทิตย์เป็นเจ้าฤกษ์มันก็อาจจะร้อนอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าศุกร์เป็นเจ้าราศี ราศีพฤษภเป็นธาตุดินนะคะ ซึ่งคนที่ อยู่คนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบมีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็ชอบทำงานด้านสังคมนะคะ แล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ที่จริงก็เป็นคนที่มีเข้าสังคม เป็นคนชอบเข้าสังคม แต่ว่าจะมีคนที่เขาเรียกว่ามีความเมตตาปราณีนะคะ แล้วก็เป็นบุคลิกที่ร่าเริงแจ่มใสอยู่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจกว้างขวางนะคะ เขาบอกว่า คนที่เกิดฤกษ์นี้จะมีอาชีพที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็มีการ อชอบในทางเสี่ยงโชคและการลงทุนนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่แล้วนะคะ เป็นบุคคลที่ได้รับผลประโยชน์ทางราชการนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะมีการติดต่อกับชาวต่างประเทศ จะมีชาวต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ชอบความเป็นสุข ชอบดนตรีนะ คนที่เกิดฤกษ์นี้นะ ชอบการเต้นรำ กวีและศิลปินด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนเป็นช่างออกแบบก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่างแกะสลักนะคะ หรือเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศนะคะ การสร้างสวนสาธารณะ จะมีการเข้ามาเกี่ยวข้องตกแต่งภายในอุตสาหกรรมนะคะ ที่จริงถ้าเป็นสถาบันนะคะ สถาบันจะเป็นเกี่ยวข้องกับการแพทย์และวิศวกรนะคะ สรรพากรนะคะ ผู้ส่งออกขายต่างประเทศนะคะ ผู้ประเมินราคานะคะ คนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะ คนที่เกิดฤกษ์กิตติการระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมเลยนะคะ จะมีความโดดเด่นอยู่นะคะ ก็คือ มักเป็นคนโมโหง่ายนะคะ แล้วก็แต่ว่าบางครั้งก็เมื่อยามเกิดวิกฤตก็จะรู้จักสุขุมและก็เยือกเย็นนะคะ แต่เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วนะคะ คนเกิดฤกษ์นี้นะคะ เป็นคนที่เปิดกว้างต่อโลกภายนอกนะคะ แต่ว่าเคร่งครัดในศาสนานะคะ คนเกิดฤกษ์กฤติกานะคะ และระหว่างวันที่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวอีกฤกษ์หนึ่งนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์อีกฤกษ์หนึ่งคือ กลุ่มดาวโฮหินีนะคะ เรียกว่ากลุ่มดาวโรหินีนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวนี้นะคะก็ จะนับตั้งแต่องศา สิบ องศาถึง สิบ องศา หนึ่ง ลิตรดาในราศีพฤษภก็คือธาตุดินเช่นกันนะคะ ถึง ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบ ลิตรดานะคะ ในราศีพฤษภนะคะ ศุกร์เป็นดาวเจ้าเคราะห์นะคะ คือดาวประจำราศีนะคะ จันทร์เป็น ฤกษ์เป็นดาวครองฤกษ์นะคะ ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์ก็จะร้อนหน่อยเนาะ ดาวจันทร์ก็จะเย็นลงมานะคะ อยู่ในพฤษภนะคะ ซึ่งกิริยาท่าทางนะคะ หรือ การแสดงออกนะจะเป็นคนดีโดยธรรมชาตินะ คนเกิดฤกษ์โรหินีนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่มีการเสริมแต่งเลยนะคะ มีความพอใจกับธรรมชาติ ชอบดื่มด่ำธรรมชาตินะคะ แต่ว่าคนนี้ก็ยังมีรสนิยมทางด้านดนตรีและศิลปะและการแสดงอยู่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่มีความรักใคร่คุณแม่เลยนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เอ่อแต่ว่าชีวิตนะคะ มีความสดใสนะคะ เอ่อกับเพื่อนต่างเพศนะคะ เข้ากับเพื่อนต่างเพศได้ดีนะคะ มีความจริงใจนะคะ แต่มีคนเป็นคนที่จิตใจมั่นคงนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นพวกโรงแรมภัตตาคารนะคะ บ้านพักร้านทำขนมนะคะ หรือว่าร้านอาหารหรือบ้านที่ให้ความสะดวกสบายนะคะ อาชีพนะคะ เช่นการขายบ้านขายที่ดินก็ได้นะคะ ขายผลไม้รถยนต์อย่างเงี้ยนะคะ น้ำมันสำหรับรถยนต์นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกนม พวกความพวกฟาร์มนม พวกไอศครีม แก้วพลาสติกนะคะ หรือว่าเครื่องหอมน้ำหอมก็ได้นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะ หรือผู้พิพากษา หรือว่าพวกโรงงานฟอกหนังนะคะ พ่อค้าเส้นใหญ่ พวกน้ำตาลทรายหรือต้นอ้อยนะคะ เอ่อแล้วก็จริงๆมันเกี่ยวกับกษัตริย์ แล้วก็เจ้านายชั้นสูงด้วยผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ซึ่งผู้ที่เกิดถวายผู้ที่เกิดฤกษ์โรหินีเนี่ยแต่มันจะมีระยะเวลานะคะ ไม่ใช่ มันจะมีช่วงวันที่มีที่มีความโดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่น คือคนที่เกิด ยี่สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ แปด มิถุนายนนะคะ เสวยฤกษ์โรหินีนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองรวดเร็วนะคะ แล้วก็จริงๆนะคะ จริงๆเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่ว่าชอบความสุขสบายนะ แล้วก็มีความขี้หึงอยู่พอสมควรเลยนะคะ มาดูอีกฤกษ์หนึ่งนะคะ กลุ่มฤกษ์นะคะ กลุ่มฤกษ์ดาวดาวฤกษ์เขาเรียก มัคคศิระนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์มัคคศิระนะคะ หรือมิคศิระนะคะ ซึ่งมันจะอ่านยากนิดนึงนะคะ บาทที่หนึ่งนะคะ บาทที่หนึ่งอยู่อยู่ระหว่างองศาที่ ยี่สิบสาม องศาถึงยี่ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดานะคะ ถึง สามสิบ องศาในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งกลุ่ม ดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนหรือดาวเจ้าฤกษ์ดาวเจ้าเรือนอยู่นะคะ ก็คือ แล้วก็ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วกลุ่มดาวนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับ คนที่มีเกี่ยวกับพวกจิตวิทยานะคะ มีความเป็นนามธรรมและจิตวิทยาอยู่นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเจ้าของที่ดินรายใหญ่ อาคาร อาคาร อาคารที่มีบริเวณใหญ่ เครื่องดนตรี การแสดงสินค้าใหญ่ๆนะคะ พวกแพลตินัม ช่างตัดเสื้อก็ได้นะคะ ช่างตัดเครื่องแต่งกาย โครงสร้างรถยนต์ พวกวิศวกรที่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะ สัตว สัตวแพทย์ เกี่ยวกับปุ๋ย การเก็บภาษีการค้าอย่างเงี้ยนะคะ พวกที่เกี่ยวกับพวก เครื่องหนัง ยาสูบ ไส้ตะเกียงนะคะ ช่างถ่ายภาพ เพชรพลอย ทับทิม ถ่านหินนะคะ วัสลีน หิมะนะคะ ก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้อง พวกยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นฤกษ์เดิมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นบาทที่สองนะคะ เป็นกลุ่มที่สอง เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มฤกษ์เดิม แต่เป็นบาทที่สองนะคะ มิกศิระนะคะ หรือว่ามัคคศิระนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ศูนย์องศาถึงหกองศาสี่สิบลิตรนะคะ ในราศีมิถุน อ่ะ เปลี่ยนราศีละนะคะ ในราศีมิถุน พุธเป็นเจ้าเรือนนะคะ พุธเป็นเจ้าเรือนในราศีมิถุน แต่ว่าอังคารเป็น อ่า เจ้า เขาเรียกว่าดาวเจ้าฤกษ์นะคะ ซึ่ง อ่า คนลัคนาละ ไอ้ไม่ใช่คนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ย แน่นอนราศีเมถุนจะเป็นคนธาตุลมนะคะ ธาตุลมแล้วก็ พุธ พุธเป็น จริงๆพุธเป็นเจ้าฤกษ์ก็ต้องช่างพูดช่างเจรจาเนาะคะ มีความคิดความอ่าน มีความกระตือรือร้นด้วยคนธาตุลมนะคะ มีความคล่องแคล่วปราดเปรื่องนะคะ เพราะธาตุลมนะคะ ซึ่ง เฉียบก็มีความเฉลียวฉลาดระมัดระวังนะคะ เป็นพอสมควรเลยนะคะ จริงๆก็บางทีถ้ามันไม่ดีก็อาจจะ มันเรื่องนี้อาจจะพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเนาะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันแบได้สองทางนะคะ ก็คือช่างพูดช่างเจรจาอ่อนหวานหรือพูดจาไม่ดีก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเรา จริงๆมันอยู่ที่ อ่ะมันเลิกก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ที่ว่า ลักษณะการพูดจานะคะ ที่จริงเรื่องนี้นะคะ เจ้าโทสะอยู่นะคะ เป็นคนโมโหง่ายแล้วก็ไม่แล้วก็เห็นแก่ตัวด้วย บอกตรงว่าเป็นคนเห็นอ่าเป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วก็เป็นคน เอ่อแต่บางครั้งก็มั่งคั่งเนาะแล้วก็ รักมากในกามคุณนะคะ ชอบการอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วบอกแล้วว่ามันเป็นธาตุลมนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะพวกเครื่องจักรกลนะคะพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทุกประเภทนะคะเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องมือในการเครื่องมือในการใช้ศิลกรรมโทรศัพท์โทรเลขนะเพราะว่าพุธคือการสื่อสารนะคะเคเบิลสายไฟฟ้าวิศวะที่เกี่ยวกับ วิศวะที่เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าการผ่าตัดนะคะทหารนักคณิตศาสตร์เอก เอกอัครราชทูตนักดาราศาสตร์นะคะแล้วก็พวกสะพานก่อสร้างทางหลวงนะคะหรือว่าการก่อสร้างเขื่อนนะคะพวกวิศวการทอสิ่งทอเครื่องนึ่งห่มนะคะแล้วก็ พวกซื้อขายวิทยุการพิมพ์นะคะการพิมพ์หนังสือพิมพ์คอมพิวเตอร์นะคะที่มีเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้าสมเป็นเซลแมนก็ได้นะผู้แทนตัวขายนายหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ เออมันก็จะเกี่ยวกับพวกกินสินบนด้วยนะพวกคอร์รัปชันด้วยนะอันเนี้ย ผู้ที่เกิดฤกษ์มฤคศิระนะคะระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนก็จะมีความโดดเด่นเข้ามานะคะคือจะหัวไวและมีความเข้มแข็งนะคะมีความฉลาดเป็นกรดทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีอารมณ์ปรารถนาเยอะนะคะเป็นคนที่มีอารมณ์ปรารถนาเยอะ แต่ว่ามีสติปัญญาที่ดีนะคะ เรามาดูอีกฤกษ์หนึ่งกันดีกว่าค่ะก็คือกลุ่มดาวฤกษ์ อาระ ทราหรืออ่านว่าอาระทารานะคะ ซึ่งอาจจะอ่านผิดก็ได้กลุ่มดาวฤกษ์อาระทรานะคะ จากหกองศาสี่สิบเอ็ดลิบดาในราศีเมถุนถึงยี่สิบองศาในราศีมิถุนนะคะพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนเหมือนเดิมนะคะราหูเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะคะ เป็นดาวของฤกษ์นะคะ ซึ่ง ฤกษ์อารัธาเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความหยุดนิ่งนะคะตื่นอยู่ตลอดเวลาคือตื่นตัวมีความคิดที่เริ่มอยู่ตลอดเวลาเลยมีความคิดอ่านนะคะมีชาวปัญญาก็บอกแล้วว่าอยู่ในธาตุลมเนาะก็คือก็ยังมีความกระตือรือร้นอยู่นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จในด้านอักษรศาสตร์และวรรณคดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นนักอ่านที่ดีมีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะแล้วก็ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อ เอ่อโต้เถียงเก่งนะคนนี้เป็นคนโต้เถียงเก่งเราชอบชอบสร้างความแตกแยกนะ ยโสโอหังนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกตัญญูนะ เขาบอกว่าเป็นนักฆ่าคนนะคะหรือว่าเป็นเพชฌฆาตเป็นอ่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชู้สาวได้นะคะพวกอ่าเป็นคนที่สามารถโกหกหลอกลวงได้ก็ต้องดูนะคะคนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะระหว่างก็ไปดูองศาด้วยนะคะแต่เราเราจะไปตัดสินเขาไม่ได้เราก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยอันนี้มันแค่ฤกษ์เกิดนะคะแล้ว อ่าแล้วก็มันต้องดูดาวในพื้นดวงด้วยนะคะ เขาบอกเป็นคนบาปหนาวนะอะไรเงี้ยชอบความประพฤติชั่วนะคะกลุ่มอาชีพนะเซลแมนพวกเอเจนต์หนังสือจำหน่ายหนังสือ ผู้ผู้เก็บหรือควบคุมสต็อกนะคะพวกทำงานไปรษณีย์โทรเลขนะคะหรือว่าพวกสื่อสารมงคล สื่อสารการคมนาคมการขนส่งนะคะพวก มาเกี่ยวกับพวกพลังปรมาณูด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย พวกอาชีพที่เกี่ยวกับงานพลังงานนะคะเกี่ยวกับพวกอวกาศ วิทยุ งานโฆษณานักเขียนนะคะแล้วก็พวกนักประพันธ์ก็ได้นะคะพวกเครื่องดื่มเกี่ยวกับพวกยาเอามันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะเรื่องนี้พวกอะไรพวกเชี่ยวชาญพวกลายมือนะคะพวกเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกการพิมพ์นะแต่มันจะมีผู้ที่เสวยฤกษ์อา อาราธานะคะคนที่เกิดในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ มันก็จะมีความโดดเด่นนะคะมีความที่ไม่เหมือน ทั่วไปนะคะคนที่เกิดระหว่าง ระหว่างวันที่นี้แล้วก็เสวยฤกษ์อาราธรานะคะก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบของใครๆนะคะซึ่งมักวุ่นวายอยู่เสมอประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบฟังคำซุบซิบนินทาเนาะชอบออกสังคมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เขาบอกว่าแต่คนก็เป็นคนที่ยอมเสียสละได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูอีก ฤกษ์หนึ่งนะคะเป็นฤกษ์กลุ่มดาวฤกษ์ ปุนัสปุนัสสุนะคะอ่านยากนิดหนึ่งนะคะ ปุนัสสุนะคะบาทที่หนึ่ง สองและก็สามนะคะอยู่ในยังอยู่ในราศีเมถุนอยู่นะคะตั้งแต่ยี่สิบองศาหนึ่งลิตรดาถึงสามสิบองศาพุธก็ยังเป็นเจ้าเรือนอยู่นะคะและแต่พฤหัสเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะคะ คนนี้นะคะบอกเลยนะคะถ้าอยู่ในฤกษ์นี้นะคะเป็นฤกษ์ที่ดีอยู่นะคะมีทัศนะ มีทัศนะที่กว้างไกลสติปัญญาเฉียบแหลมความจำดีฉลาดในการเจรจานะคะช่างพูดช่างเจรจานะคะฤกษ์นี้นะคะแล้วก็มีความสมดุลทั้งจิตใจและความรู้สึกนะคะชอบศึกษาเล่าเรียนนะคะชอบความสะอาดและมีสัจจะนะคะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วก็ ชอบความเขาบอกว่าสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะมีความสุขน่ารักเป็นคนที่มีความน่ารักเลยนะคะขอบคุณง่ายนะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยนะคะในเรื่องนี้นะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพหนังสือพิมพ์การตัดต่อการทำหน้าที่บรรณารักษ์การสืบสวนการขยันเขียนนะคะการโฆษณาต่างๆเรื่องศาสนากฎหมายวรรณกรรมคดีนะคะ ตัวแทนประกันนะนายหน้าสถาบันการเงินบัญชีผู้พิพากษาวิศวกรนายกเทศมนตรีนะคะกงสุลที่ปรึกษานะคะครูบาอาจารย์นะคะล่ามเลขานุการผู้รับส่งเอกสารหรือว่าเป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้เนาะบุรุษไปรษณีย์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับพวกพ่อพ่อค้าเสื้อผ้าและขนสัตว์นะคะ อ่าคลิปนี้นะคะเรามาดูฤกษ์อีกฤกษ์หนึ่งนะคะคลิปนี้ตอนที่สองนะคะก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือยังอยู่ในฤกษ์เดิมอยู่นะคะแต่ว่าเป็นบาทที่สี่ก็คือฤกษ์บุนัสสุบาทที่สี่นะคะอ่าเขาย้ายราศีเป็นราศีกรกฎนะคะตั้งแต่ศูนย์องศา ศูนย์องศาถึงสามองศายี่สิบลิตรนะคะจันทร์เป็น จันทร์เป็นเจ้าเรือนนะคะแล้วก็พฤหัสเป็นเจ้าฤกษ์นะคะซึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนจันทร์เป็นเจ้าเรือนแล้วเพราะว่าเป็นเข้ามาอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะซึ่งความความหมายทั่วไปนะคะที่คนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะเขาบอกว่าจะมีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะชอบความจริงนะคะ แล้วก็นิยมชมชอบในความงามนะคะการตัดสินใจหรือการพิจารณาอะไรที่มันหรือมีการไกล่กรองอะไรเนี่ยเขาจะไกล่กรองอย่างถูกต้องนะคะเขาจะมีการถกเถียงแล้วก็มีประสิทธิผลในการไกล่กรองต่างๆนะคะสุขภาพดีเฉลียวฉลาดมีชาวปัญญานะคะแล้วก็ เป็นคนเที่ยงธรรมมีจิตใจเป็นกุศลอบอ้อมอารีเห็นอกเห็นใจนะคะเขาเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งนะคะแล้วก็เป็น คนเขาอาจจะเป็นเจ้าชายหรือเป็นนักการเมืองได้นะคะเรื่องนี้นะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องก็เนี่ยค่ะนักการเมืองนักธนาคารแพทย์นะคะผู้นำศาสนาโบสถ์วิหาร ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะคะสถิติทนายความผู้พิพากษานะคะ เอ่อมันต้องไปดูดาวพฤหัสด้วยเนาะแต่ว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะคะพฤหัสอ่าแล้วก็เป็น แล้วก็ดาวจันทร์เนาะผู้พิพากษาก็มีหลายส่วนนะคะศาสตราจารย์อาจารย์ใหญ่พ่อค้านะคะ พวกนักเดินทางการพวกนักพวกนักเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเรียกว่าทัวร์ก็ได้นะจริงๆแล้วเกี่ยวกับพวกการขนส่งและการคมนาคมนะคะ การซื้อขายของเหลวนะคะเซลแมนนางพยาบาลนะคะหมอตำแยนางพยาบาลหมอทำคลอดนะคะการบริการทางน้ำนะคะ หรือพนักงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงพนักงานต้อนรับอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเจ้าเรือนเจ้าเรือนเป็นดาวจันทร์นะคะ ซึ่งคนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะฤกษ์บุบุนัสสุนะคะซึ่งระหว่างวันที่หกถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะคะเขาก็จะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นมานะคะก็จะเป็นคนที่เขาบอกว่าระหว่างคนที่เกิดหกถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะคะเกิดฤกษ์บุนัสสุนะคะเป็นคนที่น่ารักมักห่วงใยใส่ใจผู้อื่นนะคะแล้วก็แต่เขาก็จะเป็นคนที่ทะเยอทะยานชอบความสำเร็จนะคะทะเยอทะยานเพื่อให้ได้รับความสำเร็จ มาในอนาคตนะคะแล้วก็เป็นคนที่อยากมีครอบครัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เปิดโอกาสให้ ให้คนอื่นนะคะ มีการเขาบอกว่ามีมีสัญ สัญชาติความเป็นแม่นะคะแล้วก็ แต่ว่าเขาก็จะระมัดระวังคู่รักนะคะ คนเกิดฤกษ์นี้นะคะก็โอเคนะคะก็ฤกษ์มันเป็นฤกษ์เกิดนะคะบอกแล้วว่าเป็นฤกษ์เกิดแต่เรายังตัดสินไม่ได้เราต้องไปว่าเขาดีหรือไม่ดีนะคะเราก็ต้องไปดู ดาวดวงอื่นประกอบในช่วงในพื้นดวงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คลิปนี้นะคะก็มีตอนที่สองก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะมีหลายตอนอยู่ เพราะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดฤกษ์นะคะ ยี่สิบเจ็ดฤกษ์แล้วก็ยังแบ่งเป็นย่อยๆ เป็นบาทหนึ่งบาทสองบาทสามอีกนะคะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ